รถเธอไฟลุกเหรอเจ๋งเลยงั้นมาย่างบาร์บีคิวกันดีกว่า เฮ้ยจานไม่ได้ล้างกองเป็นภูเขาอีกแล้ว พวกผู้ชายก็เอาแต่เล่นเกมทั้งวัน มันไม่แฟร์กับฉันเลย เฮ้บูสดูวิธีล้างจานใหม่แบบสายฟ้าแลบนี่นะเดี๋ยวฉันจะเอาจานวางไว้บนสเก็ตบอร์ดแล้วก็ไถเข้าห้องครัวไปเลย โอเค นี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ยนี่เอาสเก็ตบอร์ดส่งจานมาให้ล้างเลยเหรอฝันไปเถอะจ้ะหนุ่มๆเอาขึ้นไปเลยแถมฟองน้ำให้อีกด้วย นี่บริการสเก็ตบอร์ดส่งของของนายนาทินฉันมีคนต้องล้างจานเองแล้วล่ะอ๋อไม่นะ รีโมทหนีฉันอีกแล้วเราอยู่ห่างกันเป็นกิโลเลยอะเอื้อมไม่ถึงสักทีอ๋อช่างมาละกันเพราะว่าฉันมีอาวุธที่ดีคอยช่วยอยู่แล้ว ฉันจะเปิดทีวีด้วยกระสุนนัดเดียวแล้วนะเยี่ยมยิงได้สวยนี่ทีนี้ลองเปิดเครื่องคอนโซลโดยไม่มองดีกว่าแม่นจัดอย่างเทพอะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาหยุดฉันไม่ให้เล่นเกมได้ละ แต่แสงข้างบนนี่สิมันซักจะแสบตาเกินไปแล้วนะต้องจัดการเองสินะ อย่างนี้จะต้องจับปืนอีกรอบ ยิงนัดเดียวแสงก็มืดแบบที่ต้องการเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยแต่เล่นเกมคนเดียวมันก็ไม่สนุกอะดีฮอลลี่ฮอลลี่ ลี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 เธอไม่ได้ยินเลยเหรอก็ได้เอากระสุนปืนไปกินซะหน่อยเป็นไง เยี่ยมในที่สุดเธอก็หันมาจนได้ นี่ทินเมื่อกี้นายทำอะไรอ่ะก็เรียกเธอไงมาเล่นเกมด้วยกันมะโอเคจัดไปเลยเพื่อน บูสจะต้องตกใจกับสิ่งที่เจอแน่เอาน้ำไม่ไหลเหรอแล้วฉันจะล้างหัวเท่ๆนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้ยเวรกรรมจริงๆ คิดออกแล้ว ต้องใช้ถังน้ำใหญ่ๆ กับเทปหนาๆยังไงล่ะ ติดถังน้ำไว้ข้างหลังตัวเองก้มตัวลงทีนี้ก็เหมือนฝักบัวพกพาแล้ว ได้ล้างทั้งผมทั้งเขาในรอบเดียวเลยเจ๋งจะตายไป เช้าที่ไม่มีวันลืมเป็นยังไงนะหรอ อย่าเพิ่งลุกนะที่รักเดี๋ยวผมเอาอาหารเข้ามาให้คุณบนเตียง ทินดูเอาใจใส่จังเลย อันนี้กาแฟของเธอแล้วไฮไลท์ก็คือนี่ไงผมรู้นะว่าคุณน่ะชอบกาแฟใส่นมดูนี่สิผมก็เลยรีดนมวัวสดๆมาให้คุณเลยนะลงทุนเจาะรูตรงกล่องนมตรงเต้านมวัวพอดีพอดีเป๊ะเลยนี่ถือเป็นความพยายามชั้นสูงเลยนะฉันละประทับใจเธอมากเลยนะจ๊ะเธอจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสีน้ำตาลนี่ของใครกันเนี่ยอ๋อรู้ละทินต้องพาผู้หญิงผมสีน้ำตาลมาบ้านแน่ๆ ยายนั่นก็ดันมาส่องกระจกฉันด้วยแถมยังมาแย่งแฟนฉันอีกด้วยโอ้ยรับบ่ได้ฉันจะต้องสืบหาให้ได้ว่าเส้นผมพวกเนี้ยมาจากใครกันฉันจะใช้อายแชโดว์เก็บตัวอย่างลายนิ้วมือบนกระจกก่อนอื่นก็ปัดๆมันตรงจุดน่าสงสัยก่อนละกันแล้วค่อยใช้เทปใสเก็บตัวอย่างลายนิ้วมืออีกทีได้ละยายนั่นอยู่นี่นี่เองมานั่งอยู่บนโซฟาเหรอเตรียมโดนกระทะตีหัวได้เลยบูธเหรออ้าวหวัดดีนายมาตอนไหนอ่ะไม่เห็นบอกฉันก่อนเลยอ่าฉันกำลังจะทำอาหารพอดีน่ะ <laughs> มีใครอยากจะกินแพนเค้กไหม ทินทินทินเรามีปัญหาแล้วผมเห็นฮอลลี่ละดูควันพวกนั้นสิ เราจะทำยังไงดีอ่ะนายรู้ไหมว่าต้องซ่อมยังไงไม่อ่ะแต่ผมก็รู้นะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงถ้าพระเจ้าจะสั่งให้รถเสียละก็เราก็ทำอาหารอร่อยๆซะเลยสิ อืมกลิ่นเนื้อลมควันนี่สุดยอดเลย ขนมปังปิ้งร้อนๆกรอบๆในตอนเช้าใครๆก็ชอบชอบมันทั้งนั้นแหละ ฮอลลี่ขนมปังน่าจะได้แล้วนะไปเอาออกก่อนที่มันจะไหม้ก่อนเถอะ โอ้ยขนมปังร้อนๆมันลวกนิ้วสวยๆของฉันแล้วอ่ะข่อยกะเจ็บเป็นเด้อสิบอกให้ทำไมวันนี้มันถึงได้แย่ตั้งแต่เช้าเลยล่ะเนี่ยคนบางคนก็ไม่น่าจะเข้าครัวเลยจริงๆนี่ฮอลลี่หัดดูเคล็ดลับที่มันง่ายๆซะนะก่อนที่จะหยิบก็แค่ใช้ขนมปังชิ้นอื่นทำเป็นถุงมือเพื่อจับแล้วก็แค่เอาถาดออกมาแค่นั้นเองทีนี้นิ้วของเธอก็ไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะลองดูสิ โอ้ยมันลวกฉันอีกแล้วอ่ะ คนบางคนนี่เนาะสอนไปก็เปล่าประโยชน์จริงๆ ถ่ายรูปครอบครัวแบบ photo shoot มันน่าเบื่อเกินไปอ่ะไม่ว่าจะถ่ายไปกี่ร้อยรูปก็เอาแต่โพสท่าเดิมๆตลอดเวลาเลยเอายิ้มหน่อยสิขอหน้าแบบ happy happy นะทำหน้าแบบพวกเธอไม่ได้อยากจะฆ่าใครตายอ่ะทำเป็นปะ ทินกับฉันไม่ได้อยากจะทำท่า pose แบบสมัยพระเจ้าเหาแบบนั้นเลยเรามีท่า photo shoot เป็นของตัวเองนะก็แบบที่ว่าเราจะใส่กางเกงขาสั้นที่เป็นขนมซองๆไง ช่างภาพไม่เคยถ่ายรูปให้คนแบบนี้มาก่อนเลยโอเคยิ้มนะครับประมาณนั้นแหละครับฉันว่ารูป photo shoot ของเรามันไม่เหมือนใครดีนะ กางเกงที่เป็นขนมซองๆนี้เป็นสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เลยอะ เฮ้ยอยากกินกางเกงของผมสิครับภาพ photoshoot ถ่ายเสร็จแล้วครับได้เวลาหาอะไรกินแล้วล่ะ บูธมีวิธีช้อปปิ้งแบบใหม่ละเขาจะเอาบัตรเครดิตไปไว้ในหมวกของตัวเองทีนี้มือของเขาก็ไม่ต้องถืออะไรแล้วล่ะไหนดูซิว่ามัน work ไหม เขากำลังจะจ่ายเงินแล้วอันนี้ของของผม เดี๋ยวจ่ายผ่านบัตรนะครับได้เลยค่ะ คุณลูกค้าเอาบัตรแตะตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้าคนนี้ประหลาดจริงๆทำไมเขาต้องโค้งให้เครื่องสแกนบัตรด้วยอ่ะการช้อปปิ้งทำให้คนเราทำอะไรที่มันเพี้ยนๆได้หลายๆอย่างเลยเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทินเคยเจอปัญหาใหญ่เริ่มเทิมเลยล่ะเขาดันลืมวันเกิดของฮอลลี่นะสิตอนนี้เขาต้องหาของขวัญให้เธอแล้วจะต้องหาให้ไวที่สุดเลยเขาจะเอาอะไรไปให้เธอดีนะอ๋อแหวนที่เขาให้เธอเมื่อปีที่แล้วนี่นะของขวัญดีๆจะให้คนเดิมสองรอบมันก็ยังดีอยู่ดีแหละนะปัญหาหลักตอนนี้ก็คือเขาจะห่อของขวัญสุดแพงชิ้นเนี้ยได้ยังไงกันล่ะทีเนี้ยใช้กระดาษห่อเหรอไม่อะส่งผ่านเครื่องบินกระดาษเหรอนั่นก็ไม่ work ถ้าเอาไปใส่ในเรือกระดาษล่ะนั่นมันงี่เง่าสุดๆหรือจะเอาไปใส่ในรถกระดาษดีนะ นั่นมันก็ไม่ work เหมือนกัน แล้วถ้าฮอลลี่เดินขึ้นมาบันไดแล้วเร็วเข้าทินจะหมดเวลาแล้วนะ เข้าใจเว้ยเว้ยมันไม่มีเวลาแล้วแค่อย่าตื่นตระหนกตกใจก็พอโอเคฉันจะซ่อนแหวนเอาไว้ในลูกโป่งนี้ละกันใช่แล้วล่ะแบบนี้ฉลาดมากๆเลยฮอลลี่มาแล้ว สุขสันต์วันเกิดครับที่รักเปิ้ลฮักตัวนะตัวเข้าใจก็ นี่มันอะไรเนี่ยให้ลูกโป่งฉันเหรอแต่มันไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดาธรรมดานะแต่มันยังเป็นของขวัญของเธอด้วยลองเปิดดูสิ โอ้โหแหวนโปรดของฉันนี่นะยินดีจ้านักนะเจ้าไอทินไอนี่มันสุดยอดแต้ๆเลยเจ้า หนังสนุกจังเลยนี่ทินตื่นสิฉากสำคัญกำลังจะมาแล้วนะ โอเคอีตาคีเซาเอาโทรศัพท์นายมานี่เลยฮอลลี่คิดไอเดียที่วางโทรศัพท์ออกแล้ววางโทรศัพท์ตรงกลางระหว่างถุงเท้ากับขากางเกง perfect ที่สุด เรามาดูต่อกันเลยปรากฏว่าจริงๆแล้วทินก็แค่แกล้งหลับเฉยๆเขาก็แค่ขี้เกียจถือโทรศัพท์เท่านั้นเอง สถานการณ์เดิมๆอีกแล้วฝั่งผู้ชายแต่งตัวเสร็จพร้อมจะออกไปข้างนอกแล้วด้วยแต่ฝั่งผู้หญิงยังหาชุดใส่ไม่ได้เลยฮอลลี่ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันจะเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะฉันไม่มีอะไรจะใส่เลยนายก็ใจร้ายมากเลยนะอย่างเดียวที่ฉันใส่ได้ก็คือเสื้อยืดนายอ่ะก็ได้หลับตานะห้ามแอบมองเด็ดขาดอีกห้านาทีฉันก็เสร็จแล้วล่ะเสื้อยืดกลายเป็นชุดเดรสสุดสวยซะแล้วทุกคน happy งั้นก็ไปกันได้เลยรออะไรอยู่แล้ว โชคร้ายก็ตรงที่ทุกวันนี้ไม่มีใครปลอดภัยเลยเฮ้ยแกเป็นอะไรไปไอ้กากตอนเดินก็หัดดูทางบ้างดินี่ทินหลบไปเดี๋ยวแม่เคลียร์เองแกเรียกใครว่ากากฮะไอหัวขี้เลื้อยนายเรียกแฟนของฉันแบบนั้นได้ยังไงฮะไปไกลๆเลยเอาแว่นมาสิดูตรงนั้นนะนั่นแหละมันคือที่ที่แกควรจะอยู่ ที่รักษาไปกันต่อเถอะจ้ะ น้องแสนดีที่รักของพ่อใครกันนะที่เป็นน้องหมาขนปุยที่น่ารักที่สุดในสามโลกใครนะที่เป็นนางฟ้าขนดกตัวน้อยๆของพ่อเออใช่ขนดกจริงๆด้วยหลังจากที่ฉันเล่นกับหมาของตัวเองเสร็จขนน้องก็ร่วงเต็มตัวฉันเลยฉันจะออกไปข้างนอกทั้งๆที่ขนเต็มตัวเหมือนแกะแบบนี้ไม่ได้หรอก เทปใสธรรมดาธรรมดามาช่วยแล้วฉันก็จะพันเทปใสไปรอบๆมือโดยให้ด้านที่ติดกาวอยู่ด้านนอก แล้วก็เอามือไปแตะๆรอบๆเสื้อ ทั้งง่ายและไวทีนี้ฉันก็ออกไปเดทข้างนอกได้แล้ว จ่ายค่าฟิตเนสไม่ไหวเหรอ ไม่ต้องห่วงไปนะฉันทำลู่วิ่งที่บ้านเองก็ได้ ฉันจะเทน้ำยาล้างจานลงบนพื้น เติมน้ำไปอีกนิดหน่อย แล้วก็วิ่งเหมือนตอนอยู่บนลู่วิ่งเลย โอ้โหมันได้ผล นี่มันชักจะเหมือนลานสเก็ตมากกว่านะเนี่ยฮอลลี่มีอะไรหรือเปล่าโห ลู่วิ่งเหรอไหนขอลองบ้างสิแต่ระวังด้วยล่ะลู่วิ่งนี้มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะจะบอกให้ คานต่อไปนะฮอลลี่เดี๋ยวผมช่วยเอง เย้ในที่สุดก็ผ่านด่านลู่วิ่งสุดลื่นนี้มาได้แล้ว คุณชอบไอเดียไม่ธรรมดาในการใช้ของธรรมดาธรรมดาของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะว่าคุณจะทำตามแบบไหนคุณจะทำกางเกงซองขนมจ่ายเงินด้วยบัตรในหมวกหรือเปลี่ยนเสื้อยืดให้เป็นชุดเดทกันละจ๊ะแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเราแล้วกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเคล็ดลับตลกตลกคลิปใหม่ๆจากทุมๆยังไงล่ะจ๊ะ